สวัสดีค่ะพบกับ เอ็น เอ็น หน่อย Channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำกระเพาะปลากันนะคะ ที่บ้านนะคะ ตอนนี้เราเริ่มแช่กระเพาะปลาแล้ว แต่ว่าปัญหาของเราคือลืมซื้อไข่
นกกระทา
นกกระทามา ฉะนั้นเราจะใช้ไข่ไก่แทน
แมว
นี้เราต้องไปต้มไข่ไก่ก่อนนะคะ อันนี้เป็นครัวที่ใช้ระหว่างทำบ้านด้วยนะว้ายแม่หัก เราจะมีการสะดุ้ยหน่อย เราก็จะมาดูนะคะ ว่าน้ำซุปเราเดือดหรือยัง เราทำน้ำซุปด้วย ด้วยน้ำซุปโครงไก่
น่ากินมาก
น่ากินมากนะคะ น่ากินมาก เดือดพดๆเลยนะคะ เราการทำเราต้องช้อนฟองออกด้วยนะคะ อันไหนที่เป็นฟองไม่ดีนะคะ เราช้อนใส่หม้อไว้ก่อน เราก็ไปให้อีปี๊บเรากินนะคะ โอ้ย
เห็นขี้มัน นั่นแหละขี้มันติดขานั่นน่ะ
แล้วได้ที่เราก็ลงเครื่องแล้ว
นะคะ หลังจากนั้นเราพอเราช้อนฟองเสร็จอ่าเสร็จนะคะ เราก็รอให้มันเดือดสักพักหนึ่ง ระหว่างที่แม่เอาคนอใส่นะคะ เราไม่ต้องปิดฝานะคะ ถ้าไม่งั้นน้ำมันจะขุ่นนะคะ
ปลาเรารอสุกแล้วกัน
ระหว่างรอสุก ทีนี้จะมาทำการหั่นกระเพาะปลานะคะ นี่คือกระเพาะปลาของเรานะคะ
หั่นแล้วมันมีมีด
ทุกคนอาจจะงงว่ากระเพาะปลาอันนี้คือหนังหมูนะคะ หนังหมูแห้งอบ อันนี้คือกระเพาะปลาลักษณะจะคล้ายๆกันนะคะ กระเพาะปลาจะเป็นบ้องๆแบบนี้นะคะ เป็นท่อนๆนะคะ
บองบอง
ถ้าหนังหมูจะเป็นแผ่นๆอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ เราจะมาทำการหั่น อันนี้คือ คือ เห็ดนางรมนั่นเองค่ะ ฉะนั้นอันดับแรก
เห็ดนางรมเหรอ
เห็ดนางรม
ใช่เหรอ
หอม
เห็ดหอมไม่ใช่เหรอ
เห็ดหอม
อืม
ดีๆ
ดูกระเพาะปลานะคะ เดี๋ยวแม่จะเป็นคนหั่นกระเพาะปลาเองเพราะว่าพี่นุชเป็นคนหั่นกระเพาะปลายังไม่แน่ใจว่าทำครั้งแรกเหมือนกัน เดี๋ยวจะให้อ่าคุณแม่เป็นคนหั่นกระเพาะปลาให้ทุกคนดูนะคะ ว่าการหั่นกระเพาะปลาที่ถูกต้องทำแบบไหน
แม่เคยทำไหมเนี่ยกระเพาะปลาเนี่ย
อืมทำไมจะไม่ทำนะลูกเอ้ย
แม่เคยทำแต่พี่นุชไม่เคยทำนะคะ ก็เลยต้องให้แม่เป็นคนทำก่อน
เพราะปลามันก็จะยากอะไร
วันนี้ใส่ชุดชุดสวยเหมือนรู้ว่าเขาจะต้องถ่ายวีโอ
ไม่ได้หรอกต้องสวยนิดนึง อาหารมายิ้มใส่กล้องหน่อยค่ะ
คิ้วไม่มีนะมีแต่แป้ง
คิ้วไม่มีมีแต่แป้งก็สวยแล้ว
อืม
ถ้าไม่สวยจะมีลูกมีเต้าสวยเหรอ
คนจะสวย คนจะสวยทำอะไรก็สวย
แม่
อะไรคะลูก
นี่คือชิ้นกระเพาะปลา
การหั่นกระเพาะปลาที่ถูกต้องมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นแว่นๆอย่างนี้นะคะ
หั่นนี้กันตรงนั้นเนี่ย
ต้องมีเสียงเอียดอาร์เอียดอาร์จากการหั่นด้วยนะคะ อันนี้คือกระเพาะหมูนะคะไอ้หนังหมูนะคะ
ไม่ใช่หนัง
อ่ะ หั่นทีนี้หั่นเห็ด
ไป
หนังหมูหั่นยังไงก็ได้นะคะ หั่นยังไงก็ได้ที่มันกินได้นะคะ
จะไปหั่นอะไรยาวๆหั่นขวางสิ
ขวางเนี่ยเหรอ
เออ
ก็หั่นขวางเลย
เออจะหั่นอะไรยังสูง
อืม
เหนียวไหม
แล้วเราจะมาดูนะคะ ว่ามันจะอร่อยขนาดไหน บ้านเรานะคะ ส่วนใหญ่เน้นทำเองกินเองกันนะคะ เพราะสมาชิกในบ้านเราหลายคน
เราจะ เราจะไม่ออกไป
เราจะไม่ออกไปเสี่ยงด้านนอกนะคะ ช่วงนี้โควิดระ
อุ้ยมันใหญ่ไปอันนั้นน่ะ
ระบาดนะคะ ค่อยหัด ทำเองกินเองแซ่บเองนะคะ ทุกคนอยากรู้สูตรทักมาถามพี่นุชได้นะคะ ว่ากระเพาะปลาทำยังไง
สูตรเด็ดของบ้านอ่ะ
พี่นุชก็ทำครั้งแรกเหมือนกัน สูตร คุณแม่นั่นเอง เมนูนี้นะคะ คิดได้เมื่อคืนนะคะ ว่าเรา เอ๊ะ เราอยู่บ้านเราจะทำอะไรกินกันดี มันก็ แวบในหัวขึ้นมาว่า เราจะทำกระเพาะปลาเพราะเราไปนามาเราได้ได้หน่อไม้มาเยอะมาก
ไม่ได้ถ่ายคลิปตอนแบบไปเข้าสวน
ลืมถ่ายคลิปตอนที่ว่าไปขุดหน่อไม้
เข้าสวน เกี่ยวหน่อไม้
ที่ที่สวนที่นามานะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูนะคะ ว่ามันเยอะขนาดไหน มันเยอะมากๆทุกคน เราหั่นหนังหมูเสร็จแล้วอันนี้เราจะมาหั่น
ย่างน้ำก็ใส่ถัง
อ่ะ
เห็ด
เห็ด
ถังต้องการแห้งเขาก็ไม่มี
เห็ดหอม
เราจะมาหั่นเห็ดหอมนะ เห็ดหอมยั่วๆกันเลยค่ะ
ตีกันแล้วเนาะ ใส่ถัง ถังเปียกไม่ได้
ทุกคนสามารถคอมเมนต์มาให้กำลังใจได้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เราเพิ่งทำคลิปใหม่ เราเพิ่งทำคลิปใหม่ ให้ทุกคนที่เข้ามาดูแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยทำคลิปต่อๆไป นี่ค่ะ นี่นะคะ เราก็เตรียม อุปกรณ์เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูการทำน้ำซุปอีกทีนึงว่าจะทำยังไงให้กระเพาะปลามันเหนียวข้น
เดี๋ยวก็จะปรุงเครื่องตามให้รอให้มันเดือดก่อนนะคะ
นี่นะคะกระเพาะปลาเราเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาชิมกันดูว่าอร่อยขนาดไหน นี่นะคะ ทุกคนนี่นะคะ ยั่วๆเลยนะคะ ทำเองกินเองอร่อยเอง นี่เราจะให้ผู้ที่ชิมคนแรกคือคุณตานั่นเองพ่อของเรานั่นเองนะคะ ชิมกับหลานๆดูว่าอร่อยขนาดไหน อือหือ
ยั่วๆเลยอะ
หอมมากเลยนะคะ ทุกคนตอนนี้ที่นี่หอมมากๆเลยค่ะ น่ากินมากๆเลยนะคะ อยากตักมากตักน้อยตักได้เลยนะคะ เพราะเราทำเองค่ะ
ไป เราไปให้คุณตากัน
เดี๋ยวเราเอาไปให้คุณพ่อกินก่อนนะคะ
ต้มดู
ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะมาให้คนที่ชิมคนแรกคือ ให้คุณพ่อชิมกันค่ะ ว่าจะเป็นยังไงพ่อ อ้าวเสร็จแล้วชิม
อะไร คืออะไร
อ้าวเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยเดี๋ยวให้พ่อชิมคนแรกเลยค่ะ ทุกคน
อืมไม่กินหนูมันเผ็ดดู
อ่ะพ่อบอกบอกหน่อยอร่อยไหม อร่อยไหม
ใส่พริก
อร่อยมากโอเค
เรามาดูนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดคลิปกันด้วยน้องข้าวหอมค่ะ
อืม
ฝาก ฝากเขาหน่อยเร็ว
ฝากกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม
กดแชร์กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะคะ
ของเราด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราจะได้มาดูกันว่า
ว่า คลิปต่อไป เราจะกินอะไรกัน
เรา บ๊ายบาย
บ๊ายบาย